เป็นมือปืนรับจ้าง ไทเกอร์พระเซียนมาแล้วก็มาแย่ขายดูนะปรากฏว่าบังเอิญว่าพระของเขาเนี่ยขอบมันเป็นสนิม นะขอบมันเป็นสนิมแล้วก็เพชรที่เลี่ยมมาเนี่ย ผมดูว่ามันไม่น่าจะใช่เพชรแท้ สวัสดีครับวันนี้ผมบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับวันนี้ผมไม่มีเทรดหุ้นนะครับไม่ได้เล่นหุ้นนะครับแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเช็คไลน์จนปวดตาไปหมดแล้วนะครับก็ วันนี้มีนัด3คนนะเดี๋ยวที่แรกแถวบางใหญ่ที่ที่2ปิ่นเกล้านะครับที่ที่3เนี่ยคือเจริญนครแต่ทั้ง3ที่เนี่ยเจ้าของไม่รู้อนุญาตจะให้ถ่ายคลิปหรือเปล่านะแต่เราอะเตรียมตังค์ไปทั้งหมดวันนี้เอาคร่าวๆประมาณ2.5 ล้านแล้วก็ไม่รู้ว่าบางเจ้าเนี่ยอาจจะไม่รับเงินสดแต่ผมก็เตรียมไปก่อนนะครับสำหรับการเช่าพระในวันนี้ลองดูว่า2.5 ล้านเนี่ยจะหมด หรือไม่หมดนะครับแต่ลองดูก่อนนะว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับแต่ถ้าบางเจ้าเนี่ยอาจจะใช้วิธีการโอนก็โอนให้แต่บางคนชอบเงินสดก็จะเอาเงินสดไปนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะว่าวันนี้จะได้พระแท้หรือไม่ครับโอเคครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปแถวบางใหญ่นะครับแต่เราจะนัดพิกัดอีกทีนึงเพราะเจ้าของพระเนี่ยเขาอยู่บางใหญ่เดี๋ยวเราจะโทรเลยแล้วกันนะครับว่า นี่ผมเมมว่าเหรียญเลื่อนบางใหญ่นะเพราะเขามีเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะนัดกันตรงไหนได้เดี๋ยวเราฟัง
ครับครับไปครับ
สวัสดีครับพี่ครับผมขอโทษครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกจากบ้านนะพี่อยู่บางใหญ่ตรงแถวไหนครับ
ครับผม ตรงแถว ตรงแถวซอยพระเงินฮะฮะ
วัดพระเงินเนาะงั้นเจอปั๊มปตท.ก่อนถึงเทพศิรินทร์แล้วกันนะ
ครับได้ครับ
โอเคได้ครับงั้นของผมน่าจะอีกประมาณสัก 25 นาทีอะประมาณเนี้ยครึ่งชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมง โอเคโอเค
นะครับพี่ลองติดพระอย่างอื่นมาด้วยแล้วกันเนาะ
โอเคโอเคครับ ครับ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 ผมครับ
ครับครับโอเคครับในระหว่างนี้เราก็จะเช็คไลน์กันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ ไลน์ในเครื่องมีอยู่793คน794แล้ว นะครับเราก็จะเช็คไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอพิกัด ต่อไปในวันนี้นะครับเพราะว่าคือชีวิตผมเนี่ยในหลังจากการที่เทรดหุ้นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย นะครับพอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะสนุกสนานกับการตามหาพระแท้เพราะเขาจะล่องไปเรื่อยๆว่าที่ไหนมีพระแท้ ก็เช่ากันเช่ามาถามว่าเช่ามาส่วนใหญ่ทำอะไรเช่ามาเก็บสะสมแล้วผมรู้สึกว่าการเช็คไลน์ของผมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมคือ เราได้ดูว่าพระที่เข้ามานะมันเป็นจำนวนเยอะแยะมากมาย เราเลือกแล้วเราตัดสินใจถูกไหมจากรูปภาพถ้าเราเห็นรูปภาพแล้วเรามีแนวโน้มว่าเฮ้ยพระดีพระแท้แล้วเราไปเจอหน้าแล้วเราเช่าได้มันเหมือนทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จอะประมาณนั้นฮะ วิธีการ add ไลน์หาผมนะครับง่ายๆนะครับกดไปที่ค้นหาดีหรือเพิ่มเพื่อนนะฮะกด at sign นะครับ BOY เลข66ตัวนะครับคุณก็จะเข้ามาที่ไลน์ผมแล้วทีนี้คุณจะมีพระเครื่อง ของเก่ากระเพาะปลานะครับหรือของสะสมที่มีค่านะแล้วคุณอยากแบ่งปันให้ผม ผมรับซื้อหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างแล้วเราจะเช็คไลน์แบบไหนแล้วอะไรคือสิ่งที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับจากการเช็คไลน์วิธีไหนโอเคครับ เจอตรงนี้แล้วกันนะเพราะตอนนี้ผมจะนัดพี่อีกคนหนึ่งดูพระตรงนี้พอดี
ได้เดี๋ยวถ้าเกิดผมไปแล้วไม่ถูกเดี๋ยวโทรบอกถามแล้วกันนะ
อีก ได้ครับของผมอีกประมาณ15นาทีผมถึงปั๊มละผมอัดคลิปได้ไหมเนี่ยอัดคลิปได้ไหมอัดด้านหลังไม่เห็นหน้าพี่ไม่เห็นหน้าพี่เห็นแต่เฉพาะด้านหลังก็ได้เห็นข้างๆก็ได้ครับ
ครับครับ ไม่เขา อ๋อ ได้ทีข้างข้างแขนเขินอะไรได้หมดอะครับ
ครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไรผมอัดแบบไม่ให้เห็นพี่แล้วกัน
ครับครับครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ
คนที่สองนะครับตอนแรกจะนัดกันแถวฝั่งธนแล้วผมบอกพี่เขาอยู่แถวนี้พอดีเอ้ยนัดแถวนี้แล้วแล้วกันในเมื่อมาแถวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะ confirm คนแรกก่อนว่าพี่เขาไปถึงแล้วแต่เราลองดูว่า จริงๆแล้วเขาให้อัดคลิปหรือเปล่า
ครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับตอนนี้ผมอยู่วงเวียนพระราม5แล้วนะครับ
ครับผม อ่า
น่าจะไม่กี่นาทีผมถึงตรงพี่นะถ้าผมอัดคลิปพี่ได้ไหมอัดคลิปแต่ไม่เห็นมาไม่ต้องเห็นหน้าพี่ก็ได้เห็นแต่ด้านหลังนี้จะได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ โอ้ยคงไม่สะดวกกับพี่บอย
โอเคโอเคโอเคไม่อัดครับได้ครับผม
อ่าครับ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 
ครับครับพี่ครับ
ครับครับครับ
คนแรกไม่ให้อัดนะครับคนที่สองก็ยินดีแต่ให้เห็นแต่เฉพาะด้านหลังแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช่าคนแรกได้จะให้ดูว่าเป็นพระอะไรแต่เดี๋ยวเราดูคนที่สองว่าเขาให้เห็นแต่แขนก็ไม่เป็นไรจะได้ดูว่าพระมันแท้ไม่แท้จะได้จ่ายเงินเขาได้เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันปั๊มปตทนะครับที่เรานัดกันไว้เรียบร้อยนะครับดูไปแล้วคนแรกนะครับปรากฏว่า เหมือนกับว่าเขาเป็นเซียนในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแล้วไม่ได้เสียนะครับต่อรองไปแล้วเท่าไหร่ก็ไม่ได้เสีย <laughs> นะครับเหมือนกับว่าแบบเหมือนมีคนฝากมาขายเขาไม่ได้ให้อัดคลิปนะครับ ผมถึงได้สงสัยว่าตอนแรกว่าทำไมอยู่ๆเขา เหมือนแปลกๆนิดหน่อยเป็นเซียนอะ แล้วก็แบบเหมือนมีคนฝากมานะครับไม่ใช่เป็นเซียนนะใช้คำว่า มือปืนรับจ้างแล้วกันเป็นมือปืนรับจ้างคือเอาพระไทเกอร์พระเซียนมาแล้วก็มาแหย่ขายดูนะครับปรากฏว่าบังเอิญว่าพระของเขาเนี่ยเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยขอบมันเป็นสนิมแล้วก็เพชรที่เลี่ยมมาเนี่ย ผมดูว่ามันไม่น่าจะใช่เพชรแท้ส่วนตัวนะก็เลยไม่กล้าซื้อเขาเพราะมันอยู่ในตลับเพชร แล้วผมนะครับไม่เอาตลับเพชรเพราะเขาไม่ขายเขาไม่ขายก็ช่างเขาก็เลยไม่ได้เสียนะสำหรับคนแรกที่เรานัดดูนะฮะเดี๋ยวเรารอดูอีกคนหนึ่งนะว่าหลวงพ่อรุ่งเหรียญนี้จะแท้หรือไม่แท้เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับอีกสักครู่
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ท่านนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ อ๋อพี่เปิดร้านพระด้วยเหรอ
ไม่ผมขายเล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อโอเค
ขายหนังสือพิมพ์อยู่ฮะ อันนี้เป็นพระต้นตระกูลก็เลย
โอ้โห มาแบบพี่ใส่อย่างนี้มันโอ้โหนี่พังหมดแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ไม่
ไม่รุ่นหลังใช่ไหมรุ่นหลังโอ้โหแล้วดูจะมองเห็นอะไรเนี่ย
ใหม่ รุ่นหลัง แกะได้เลย แกะได้เลย
โอ้มัวมากเลยก็เอาแว่นฝากแว่นหน่อย
ใส่มา20 กว่าปี <laughs> ตรวจแล้วหมอก็เจอ
โอ้โห เป็นอะไรครับพี่
ตอนแรกเจอแค่หัวใจโตเฉยๆ
หมายถึงแฟนใช่ไหมฮะ
แล้วไป
เดี๋ยวเช็ดก่อน
ตอนนี้ไปเจอ
เพราะว่ามองไม่เห็น
ไปเมื่ออีกครั้งหนึ่งนัดสุดท้ายไปเจอหมอเขาเจอเนี่ย ลิ้นหัวใจรั่ว
อ๋อแต่มันรักษาได้นี่
ได้
ถ้าเรารู้ก่อนก็โอเค
พอดีผม ทำเรื่องไปที่ศรีราช
เดี๋ยวเช็ดก่อนมองไม่เห็น
ใช้เงินเยอะ
<laughs> โอเคเมื่อกี้มันมีแต่เหงื่อมองไม่เห็น ใช้เงินเยอะเลยเหรอฮะ
ครับ
ก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดี
แกะได้เลยแกะ
<laughs> มัวหมดเลย
ไม่เป็นไรคุณบอยแกะได้
โอ้ดูพลาสติกนี่มืดมัวมากเลย
แกะได้เลย ไม่ซีเรียส
มันมองไม่ค่อยชัดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูชัดไหมเอ่ยเดี๋ยว ชัดไหม ชัดขึ้นไหมเอ่ย อันนี้100,000ได้ไหม
แสน
แล้วเท่าไหร่ได้
ขอ140,000แล้วกันใช้
อย่างนี้นะพี่ พ่อลุง120,000แล้วนี่เท่าไหร่มะขามเท่า
สามเท่าก็จะตีสัก550,000ได้ไหม
550,000สภาพนี้ไม่แพงแต่ถ้ามีหน้ามีตาผมเช่าเป็นล้าน
เข้าใจ
งั้นผมเอาแค่องค์เดียวก่อนดีกว่าอันนี้120,000นะ
ได้ อีก5,000ใช่ไหม
เป็น125,000นะ125,000ผมต่อ120,000ไม่เป็นไร5,000ไม่เป็นไรผมซื้อเหรียญนี้ต้องมีหูนะเพื่อนๆดูก่อนนะ ถ้าเหรียญนี้หูตัดเหลืออยู่แค่ 3-4 หมื่นนะเพราะตอนนี้ราคาอยู่ที่
ครับ
125,000 กับ 120,000 คือแกะมาแล้วสภาพมันไหวหรือแท้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน โอเคเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะฮะยันไข่ปลานะไม่ใช่รุ่นแรก โอเค โอ้โหทองนี่พร้อมจะขาดอย่างเดียวเลยนะ นี่ใส่แบบสมโอ้โหเพื่อนๆดูคราบสิ โอ้โหใส่เรียกว่าดุเดือดมากนะครับ
ครับ หวงอะตอนนั้นก่อนหวง
พ่อมะขามเท่าอย่างเงี้ยสภาพเนี้ยแสนกว่าบาท ไม่แพง แต่ถ้าสวยๆเป็นล้าน
ครับ
สวยๆเป็นล้านแต่ถ้าไม่มีหูป่ะวะเนี่ย โอเคมีหู
ครับ
นึกว่าไม่มีหู ออกมาแล้วนะนี่เป็นหลวงพ่อรุ่งนะฮะหน้าหนุ่มยันไข่ปลานะครับ แบบนี้หน้าหนุ่มยันไข่ปลานะครับ ก็เป็นรุ่นบางคนบอกเป็นรุ่นแรกแต่จริงๆผมว่าไม่ใช่ฮะนะครับงานของ ศิลปะการแกะพิมพ์จะเป็นผมว่ารุ่น2นะครับเป็นแบบนี้ครับหลังยันไข่ปลานะครับ เท่ากับ 125,000นะครับเอาเงินสดไหม
โอเคครับ
เอาเงินสดนะโอเค อันนี้100,000นะ
ครับ
100,000นะ
โอเค
พี่ลองนับดูก่อนค่อยๆนับดูก่อน โอ้โห เอ้ยเรามีแบงค์ย่อยนี่แบงค์ย่อยโอเค 125,000 ครับ125,000ครับแบบนี้ โอเคนะครับก็ขอให้หายไวๆให้แฟนหายไวๆนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อันนี้เรียบร้อยนะพี่ มะขามเท่าไม่สวย
อ่า
ถ้าสวยเอาถ้าสวยผมบอกเลยว่าผมเช่าพี่แน่ล้านกว่าก็เอา
ครับ
แต่ถ้าพอไม่สวยแล้วมันไม่แพง
ไม่สวย
พี่มาฉีดสเปรย์หน่อยไหมโอเค
ขอบคุณมากครับ
แหมช่วยกันช่วยกันช่วยกันครับชั่วโมงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ต่างคนต่างกลัวพี่กลัวผมผมก็กลัวพี่เหมือนกัน <laughs> ของผมออกก็จริงแต่ผมฉีดวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้ว
ผมอยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ออกไปไหนเลยผม
นะครับแต่ผมก็กลัวครับนะโชคดีนะพี่นะหายไวๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนาด โอเคครับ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 ขอบคุณมากครับผมมาก
ครับผมเป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะครับก็คุยกันรู้เรื่องชัดเจนนะครับไม่ให้เห็นหน้าแล้วก็อยากจะนำเงินไปรักษาภรรยานะครับที่ป่วยจริงๆเหรียญนี้ก็ถือว่าสภาพพอใช้ได้นะแต่เพียงแต่ว่าเขาได้เงินในจำนวนที่โอเคเลยแต่ถ้าเหรียญนี้เป็นพิมพ์ยันหยิกนะครับเหรียญนี้สภาพแบบนี้ก็จะอยู่หลายๆแสนแต่ถ้าสวยเหรียญนึงเป็นล้านนะสำหรับพิมพ์ยันหยิกแต่ถ้าเป็นยันไข่ปลาหน้าหนุ่มยันไข่ปลาแบบนี้ก็จะไม่แพงมากนะเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งกันนะครับแต่ที่นี้ ผมว่าเจ้าของไม่อนุญาตแน่เพราะว่าไปถ่ายในบ้านเขานะจะไปเช่าพระในบ้านเขานะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าได้เรื่องหรือได้เช่ายังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าพระวันนี้ที่ได้เช่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเหนื่อยมากนะครับสำหรับวันนี้ในการเดินทางตั้งแต่ตอน เที่ยงกว่าๆนะครับของวันนี้นะครับแล้วก็ตะเวนตะลุยโอ้โหต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะ3แล้วก็ในระหว่างที่ผมบอกกันว่าเช็คไลน์นะครับก็เจออีกเจ้าที่4เจ้าที่5เจ้าที่6สุดท้ายนะครับมี7เจ้าในวันนี้7ที่นะครับในวันนี้ในการเดินทางผมนะครับก็ รวมเบ็ดเสร็จแล้วในการเช่าเนี่ย1,170,000ครับ ตอนนี้เหลือ1,330,000นะครับ วันนี้ครับเช่าไปแบบนี้นะครับก็ อย่างที่บอกนะว่าพระบูชาก็เล่นนะพระบูชาเนี่ยเป็นราชการนะครับแบบนี้แบบศิลปะสวยงามนี่ก็เช่ามาคู่นี้นะครับเกือบ 200,000นะครับกับปี2505นะครับพระบูชาหลวงปู่ทวดปี2505แบบนี้ สององค์นี้เกือบ 200,000นะที่เช่ามาวันนี้นะครับก็ไปเข้าไปในบ้านพี่ท่านหนึ่งนะเขาไม่ให้ถ่ายคลิปก็เลยเอาไม่เป็นไรผมเช่าหมดเลยแล้วกันก็เช่ามาองค์นี้เสร็จปุ๊บ ไปอีกบ้านหนึ่งนะครับไปดูพระชุดนี้ บางขุนพรหมนะปี2509นะครับ นี่ อันนี้คืออย่างแท้นะแต่ตอนนี้เหลือแค่7องค์นะครับก็เช่ามา เปิดว่าคุยไปคุยมาถามไปถามมามีกระเพาะปลาครับ นะครับ เช่าพระ นะครับ 150,000นะครับ ซื้อกระเพาะปลา 200,000 กว่านะครับกองนี้นะ 200,000 กว่าแบบนี้นะ นะครับเช่าพระ 150,000ซื้อกระเพาะปลา 200,000 กว่าคือต้องบอกกันว่ากระเพาะปลาเจ้านี้คือแบบเขา ลื้อลงมาไว้ในห้องเก็บของแล้ววันนี้ผมไปเช่าตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยบรรยากาศเขาอยู่แถวคลองสานนะฮะผมก็เลยถามว่าโทษนะเฮีย มีกระเพาะปลาหรือเปล่า พอดูบรรยากาศแถวคลองสานเนี่ยส่วนใหญ่จะมีกระเพาะปลา เขาบอกมีอยู่กองนึงนะไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับแต่เป็นของอาม่าอากงนะเก็บไว้ผมงั้นมาดูหน่อยมาดูแล้วกันนะชุดนี้เช่ามา 150,000ยังบอกเลยว่าเฮียชุดนี้โคตรแพงเลยนะ เช่ามาโคตรแพงเลยนะเนี่ยชุดนี้ 150,000 เนี่ย 150,000นะครับมีหูติ่งนะฐานกู้หูติ่งองค์หนึ่งที่จะมีราคามากกว่าองค์อื่นนะครับก็ 150,000เสร็จปุ๊บผมว่าเฮียมีอย่างอื่นไหมเขาบอกมี กระเพาะปลา ผมบอกเดิมทีผมถามเขาก่อนแล้วเขาบอกคุ้นว่ามีก็เลยไปรื้อไปช่วยเขารื้อด้วยนะเลยได้ชุดนี้มา แบบนี้อันนี้เขาเรียกกิมซัวนะครับ นะซื้อชุดนี้มาแต่พวกนี้ตัวถูกนะครับพวกนี้เป็นปลาถูกแบบนี้เป็นปลาถูกนะครับ อันนี้ถูกนะชุดนี้ซื้อมา 250,000 บาทนะครับ4ตัว 250,000 บาทนะแพงกว่า พระอีกนะ <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเจ้าของนะครับแล้วก็เป็นความโชคดีของผมเพราะตอนแรกจะไม่ไปแล้วเจ้าเนี่ยคุยตอนแรกคุยแล้วแบบ เหนื่อยอะนะครับแต่ก็พอไปเสร็จปุ๊บก็โอเคนะครับผมก็ได้เช่าพระแล้วก็ซื้อกระเพาะปลาแบบนี้นะครับซื้อคู่นี้มา 400,000นะครับแล้วก็มาชุดนี้โอ้โห ย่อยๆนะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นพระที่ไม่แพงละนะครับเป็นท่านเจ้าคุณนอหลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะครับ อันนี้นี่เช่าไปตอนเช้าแล้วเรารู้อยู่แล้ว 125,000นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็มีหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงอันนี้เช่ามาตั้ง เกือบ 300,000นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่านี้เช่าด้วยความรู้สึกว่า นะครับเจ้าของ นะเจ้าของเขาเป็นเซียนหุ้นนะครับเขาอยากเล่นหุ้นแล้วก็ได้คุยกับผมเรื่องหุ้นตอนแรกไม่ขายผมเลยนะไปถึงบอกไม่ขายนะผมเฮ้ย ผมบอกว่าแล้วตอนแรกก่อนจะไปคุณบอกว่าคุณจะขายนะครับ พอคุยไปคุยมา บอกไม่ขาย พอคุยเรื่องหุ้นคุยไปคุยมาอีกขายแล้วนั่งคุยปรึกษาเรื่องหุ้นผมประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็เลยเช่าหลวงพ่อแดงเข้ามาได้ฮะเหรียญนี้ฮะ นะครับสุดท้ายก็เช่าเข้ามาแล้วก็อย่างอื่นมากมายนะหลวงพ่อแพรเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับนี่อีกเจ้าหนึ่งฮะโบนี่อีกเจ้าหนึ่งครับพ่อแดงนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับแล้วก็มาพวกเจ้าคุณนอนะครับแล้วรวมถึง พระสมเด็จปิรันนะครับอันนี้เจ้าคุณนอนี่สมเด็จปิรันนะครับก็อย่างที่บอกวันนี้ฮะเช่าไปทั้งหมด 1,170,000นะนี่ขอกินลูกอมหน่อยนะลูกอมลูกอมนะฮะ เพราะว่า แสบคอมากเลยวันนี้ นะครับ ก็ โฆษณาต้องเข้าแล้ว <laughs> นะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับในการรับเช่าพระของผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตะลุย7คน7สถานที่นะครับแล้วก็ได้เจอพระ เครื่องรวมถึงพระบูชารวมถึงกระเพาะปลาเก่าที่ผมต้องการในวันนี้นะครับ7ที่ 1,170,000 บาทครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้าหากว่าใครมีนะครับอยากจะขายให้ผมไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง ของเก่าพระบูชากระเพาะปลาแบบนี้นะครับเก่าๆแบบนี้อยากขายส่งมาได้ที่ @boy เลข66ตัวนะครับแล้วคุณกับผมจะเจอกันหลังจากที่ผมดูแล้วผมต้องการผมจะติดต่อคุณกลับไปครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครั้งนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ